กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆครับกับการเข้าบอลอันตรายของเจมส์ทาคอฟสกี้ใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ค่ำคืนที่ผ่านมา เพลย์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเกมราวนาทีที่ สิบ เมื่อทั้งสองทีมพยายามชิงจังหวะเล่นบอลแล้วก็เป็นทาคอฟสกี้ที่เร็วกว่าถึงบอลก่อนหากแต่ความน่ากลัวคือช็อตต่อเนื่องเซนเตอร์เอเวอร์ตันดันยกเท้าสูงยันสตั๊ดค้างไว้จนเสียบเข้าใส่แม็กอลิสเตอร์เต็มน่องชนิดขาหลักที่ปักอยู่กับพื้นเกือบบิดผิดรูปชวนหวาดเสียวจังหวะนี้ต้องบอกว่าทาคอฟสกี้เข้าบอลรุนแรงอันตรายและสุ่มเสี่ยงทำคู่แข่งบาดเจ็บหนักถึงขั้นขาหักได้เลยตัดภาพไปฝั่งแซมบารอดผู้ตัดสินหลักในสนามที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตรงหน้าเลือกเดินมาควักใบเหลืองแจกทาคอฟสกี้ในเบื้องต้นเกมหยุดไปชั่วขณะเพื่อรอการตรวจสอบจากห้อง วี เอ อาร์ อีกครั้งไม่นานนักพอลเทียนี่ผู้ตัดสินห้อง วี เอ อาร์ ก็ยืนยันคำตัดสินเดิมของบารอดไม่ยกระดับเปลี่ยนบทลงโทษเป็นใบแดงหรือส่งสัญญาณให้บารอดออกมาดูจอข้างสนามเพื่อพิจารณาด้วยตัวเองแน่นอนว่าการตัดสินช็อตนี้ถูกนำมาถกเถียงกันอย่างดุเดือดว่าการเข้าบอลของทาคอฟสกี้ไม่รุนแรงพอจะโดนไล่ออกและควรเป็นแค่ใบเหลืองจริงหรอที่ผ่านมาหลายครั้งหลายหนเคสนักเตะเข้าบอลอันตรายแบบนี้มักลงเอยด้วยใบแดงทั้งนั้นแต่ก็อย่างว่าครับขึ้นชื่อว่าผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกคุณไม่อาจคาดหวังถึงมาตรฐานการทำหน้าที่แต่ละเกมอยู่แล้วบางทีช็อตเข้ารุนแรงอันตรายเหมือนกันคนหนึ่งโดนไล่ออกอีกคนแค่ใบเหลืองกระทั่งบางเคสไม่โดนอะไรเลยก็เคยมาละจริงอยู่ว่าผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่บราวนี่คิวบ์ The Moment อร่อยเหมือนกันทุกกระปุกยืนยันโดยเพื่อนๆหลายคนที่กลับมาซ้ำรอบสองถ้าสนใจ inbox มาที่ The Moment ยังไงอยากให้ลองกันจริงๆครับกลับมาที่ทาคอฟสกี้หลังเกมเมื่อคืนคนฟุตบอลไม่น้อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไปในทิศทางเดียวกันว่าปราการหลังเอเวอร์ตันควรโดนไล่ออกสถานเดียวอย่างแกรี่เนวิลพูดถึงเพลย์ดังกล่าวว่าทาคอฟสกี้โชคดีมากๆที่ไม่โดนใบแดงการยกเท้าสูงและโดนคู่แข่งแบบนั้นอันตรายถึงขั้นขาหักได้เลยนะหลายคนบอกนี่คือจังหวะตามน้ำที่เกิดขึ้นกันได้แต่เชื่อผมสิคุณไม่จำเป็นต้องเข้าหนักและยกเท้าสูงขนาดนั้นเจมี่คาราเกอร์ยืนยันอีกเสียงว่าโดยตำแหน่งที่เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้าชัดๆผู้ตัดสินในสนามควรแจกใบแดงแต่แรกไม่ต้องรอ วี เอ อาร์ ด้วยซ้ำแม้แต่ดันเคนโฟกูสันตำนานเอเวอร์ตันยังปกป้องรุ่นน้องไม่ไหวก่อนจะออกมาตำหนิทาคอฟสกี้ว่าจังหวะนี้ควรเป็นใบแดงโดยตรงไม่มีข้อโต้แย้งเขารู้ตัวดีว่าทำอะไรลงไปเช่นเดียวกับผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ได้แย่มากๆโอเคฟังจากปากอดีตนักเตะข้างเดียวอาจน้ำหนักไม่มากพอสลับไปมุมมองผู้ตัดสินด้วยกันอย่างคีธแฮกเก็ตและไมค์ดีนอดีตเปาพรีเมียร์ลีกที่ร่วมวงสนทนาด้วยก็ให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจครับจากแฮกเก็ตที่อธิบายว่าช็อตนี้ถือเป็นการฟาวล์รุนแรงและเข้าบอลโดยไม่คำนึงถึงความอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคู่แข่งทาคอฟสกี้เจตนาทำร้ายผู้เล่นฝั่งตรงข้ามซึ่งมันควรเป็นใบแดงชัดเจนน่าเหลือเชื่อว่าผู้ตัดสินมากประสบการณ์อย่างพอลเทียนี่จะเช็ค วี เอ อาร์ ผิดพลาดผมมั่นใจว่าหากผู้ตัดสินหลักในสนามได้เดินไปดูหน้าจอด้วยตัวเองเขาจะเปลี่ยนคำตัดสินจากเหลืองเป็นแดงแน่นอน ฝั่งไมค์ดีนเป็นอีกคนที่ยืนยันว่านี่คือการปะทะที่ย่ำแย่ และทาคอฟสกี้สมควรโดนไล่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความคิดเห็นของบรรดาคนฟุตบอลทั้งอดีตนักเตะอดีตผู้ตัดสิน วิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันว่านี่คือการตัดสินที่ผิดพลาด และเอฟเวอร์ตันควรเหลือ สิบ คนตั้งแต่ต้นเกมจากจังหวะดังกล่าว จะมีก็เพียงแซมบารอดผู้ตัดสินหลัก และพอเทียนี่ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ที่มองว่าทาคอฟสกี้ควรโดนแค่ใบเหลือง และให้โอกาสเล่นต่อจนจบ เก้าสิบ นาทีครับเอาล่ะถึงตรงนี้นอกจากเหตุการณ์เข้าบอลอันตรายแล้ว หลังจบเกมยังมีการขุดสถิติน่าเหลือเชื่อของทาคอฟสกี้ออกมาเปิดเผย ว่าเซนเตอร์วัย สามสิบสอง ปี คือนักเตะผู้โดนใบเหลืองเกมพรีเมียร์ลีกมากถึง สามสิบหก ใบ แต่กลับไม่เคยถูกไล่ออกแม้แต่ครั้งเดียว อธิบายให้เห็นภาพคือนักเตะเข้าหนักเล่นเป็นกองหลัง แถมมีสถิติใบเหลืองโชกโชน ทว่าไม่เคยโดนใบแดงแบบนี้ มีเพียงเจมส์ทาคอฟสกี้คนเดียวเท่านั้นอย่างว่าแหละเข้าบอลแบบเมื่อคืนยังรอดตัวมาได้ ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมที่ผ่านมาทาคอฟสกี้ถึงไม่เคยโดนใบแดงตลอด เก้า ปีเต็มที่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงก่อนพรีเมียร์ลีกออกมาชี้แจงว่าทำไมเจมส์ทาคอฟสกี้ถึงไม่โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม โดยพวกเขาให้เหตุผลว่าเซนเตอร์เอเวอร์ตันเจตนาเข้าที่บอลและที่นักเตะโดนใบเหลือง นั่นเป็นเพราะความประมาทในการเข้าสกัดคู่แข่งจากคำอธิบายของพรีเมียร์ลีกพูดง่ายๆคือ play นี้ต่อให้แม็กอลิสเตอร์เจ็บหนักขาหักคาสนาม แต่ในเมื่อพวกเขายืนยันว่าแข้งเอเวอร์ตันเจตนาเข้าที่บอลทาคอฟสกี้ก็จะโดนแค่ใบเหลืองเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ